สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกับผมโก้คชพลคชพลายุครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ต่างๆกับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนหรือคุณอาจจะรู้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ครับคุณผู้ชมเรื่องของสมุนไพรไทยต้องบอกว่าปัจจุบันมีการนำไปใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับและก็นำมารักษาโรคควบคู่ไปกับการรักษาแผนปัจจุบันด้วยซึ่งภาครัฐเองก็มีแนวโน้มที่อยากจะผลักดันในเรื่องของสมุนไพรไทยให้มีชื่อเสียงและก็โด่งดังไปทั่วโลกโดยการที่จะใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์หรือว่าเป็นหับในการใช้สมุนไพรครับวันนี้ผมจึงพาคุณผู้ชมมารู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและก็ใช้สมุนไพรไทยในการรักษาเป็นอย่างดีนะครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับท่านพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาพูดคุยกับผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและก็ศึกษาในเรื่องของสมุนไพรไทยมาอย่างยาวนานนะครับก็คืออาจารย์ มงคลรัตน์ตะวันเดือนหรือว่าคุณลุงแดงนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห บอกก่อนเลยว่าส่วนตัวมีความชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในเรื่องของสมุนไพรไทยอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยด้วยฤทธิ์ด้วยสรรพคุณที่ ที่มากมายและก็โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีเรื่องของสมุนไพรเนี่ยต้องบอกว่าเยอะ
ครับ
สำหรับผมผมเชื่อว่ามันอาจจะเยอะที่สุด ในโลกแล้วก็ได้
ครับ
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับส่วนตัวของอาจารย์ มีความชื่นชอบหรือว่าหลงไหลเข้ามาศึกษาในเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ
ครับ เราเกิดมาอยู่กับธรรมชาติเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติเราก็มีความสุขกับธรรมชาติ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของชีวิตคือชอบเรียนธรรมะ นี่คือจุดจุดที่หักเหเข้าสู่สู่สมุนไพรเต็มตัว
อื ม ครับ
นะแต่นี้เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคนที่อยู่กับสมุนไพรส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากธรรมะซะส่วนใหญ่
อืม
แล้วพอเราเข้าสู่วงการการเรียนปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์สมัยเดิมสมัยโบราณ ครับก็เป็นการปฏิบัติสมาธิจิตการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ แต่นี้ของเหล่านี้ก็จะบันเป็นสิ่งที่ตามมา
โดยโดยพื้นฐานของอาจารย์เองมีมีความรู้หรือว่าศึกษาเรียน ด้านไหนมาถึงถึงมาผนวกเข้ากับเรื่องของสมุนไพรได้
ถ้าทางโลกนี่เรียนวิทยาศาสตร์
อื
มันขัดแย้งกันนะครับก็เรียนตามตามโลกกระแสโลกแต่ส่วนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ในการการปฏิบัติธรรม
ม อืม
เราจึงได้เรียนเรื่องสมุนไพรมาด้วย พอเราเข้าป่าเข้าถ้ำครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเจอพืชชนิดนี้ไม้ชนิดนี้มันสามารถช่วยเราเวลาโดนแมลงสัตว์กัดต่อยจะแก้โดยใช้พืชชนิดนี้โดนงูกัดต้องใช้ยาชนิดนี้เนี่ยมันก็ซึมซับเรามาเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วเราออกมาข้างนอก เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ต้องเอา พืชชนิดนี้มาต้มมากินมารักษาครับมันก็เลยซึมซับมา
ลองนึกย้อนกลับไปอาจารย์พอจะนึกย้อนกลับไปได้ไหมว่า จุดเริ่มต้น สมุนไพรตัวแรกที่อาจารย์เริ่มรู้จักเริ่มที่จะเรียนรู้จากมัน
ที่สนใจ
ครับ
นางแซงเลยครับมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
เริ่ม
ก็เอารากไม่ใหญ่ฮะรากเล็กกว่านี้ครับ
อ๋อ
เอามาก็เยอะท่อนยาวก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นชื่อโลดทนงแดงหรือนางแซงเนี่ยชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ยต้องอาศัยอันนี้เลยเข้าป่าเข้าดงต้องพกรากนี้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นฝีเป็น
นี่ที่
ไปโดนยาเบื่อยาเมากินเห็ดเมากินอะไรที่เมาเนี่ย ต้องใช้รากชนิดนี้แก้เลย
โอ้
แมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้หมด
อืม
ผมก็เริ่มเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์ตั้งแต่เอารากแรกที่ท่านให้มาก็มาขูดมาฝนมาทำมาทุกอย่างเพื่อเรียนรู้
ครับ
แล้วเราก็ทดสอบกับสิ่งที่ที่เป็นอย่างเช่นฝี งานแรกก็ฝีเลยครับ
อืม ครับ
นางแซงเนี่ยเป็นพืชที่มันจะขึ้นในระบบนิเวศที่เป็นธรรมชาติอยู่ในป่าดิบแล้ง แล้วก็เขาจะมีตัวยาสะสมในรากเนี่ย สามปีขึ้นไปถึงเริ่มมี
ครับ
ตัวยาสะสมรากนี้มีอายุประเมินแล้วเนี่ยหลายสิบปี
หลายสิบปีคือกว่าจะกว่าจะมีรากออกมาขนาดประมาณนี้
ถึงได้แค่นี้ ลำต้นขนาดนี้ใช่ครับรากขนาดนี้
คือคือถ้าเทียบกับต้นไม้เนี่ยต้นไม้สิบปีนี่คือ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ครับ
แต่นี่สิบปีเพิ่งจะทำรากได้เท่านี้
แค่นี้ครับแต่จริงๆเขายาวโดยธรรมชาติของพืชนะฮะส่วนลำต้นเนี่ยกับส่วนรากมันจะเท่ากัน
อืม อันนี้อันนี้ลำต้นนะครับที่เห็นเนี่ย
อ่ะอันนี้ลำต้นครับ
หลายๆคนเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวนึกว่าอันนี้เป็นรากหรือเปล่าไม่อันนี้ลำต้นแต่เนี่ยคือราก
ลำต้นครับ เป็นพืชชนิดเดียวที่มีรากดิ่งรากเดี่ยวรากเดียวลงดิน
อ๋อนี่คือรากเดี่ยวๆคือยาว
มีเส้นเดียวครับแล้วก็จะมีรากแขนงออก
ลง อาจจะมีรากแขนงออก
ใช่ครับแต่ตัวยาเขาจะอยู่ที่
ออกแต่รากหลักคือ รากใหญ่ตรงกลาง
รากใหญ่นี้ครับ
โอ้
รากนี้นะครับมีประโยชน์ตั้งแต่เง่า เง่าเนี่ย คนโบราณเอาไปใช้รักษาสิวรักษาฝ้า
อ่า
ตั้งแต่ใต้เง่าลงมาจะไปรักษาเกี่ยวกับพิษงูเห่า
ครับ
พิษแมลงสัตว์กัดต่อย
อืม
ไปทานเห็ดเบื่อเห็ดเมาไปโดนยาเบื่อยาเมาใช้ตัวนี้ล้างพิษเหล่านั้นได้
ในส่วนของอ่านางแฟงเนี่ย เห็นว่ามันมีวิธีการใช้หลากหลายวิธีเลยแต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าต้องทำยังไง
ครับ ก็ต้องเอาเอามาเขาเรียกว่ารู้จักส่วนผสมที่จะมาทำเป็นยาแต่ละตำรับ
ครับ
นะอย่างเช่นถ้าเรามารักษางูเห่ากัดพิษแรงๆงูกระปะกัดมันมีพิษแรงทำลายชีวิตได้เราก็ต้องใช้ส่วนที่เป็นรากเลย
อ่า
ส่วนที่เป็นรากที่มีเนื้อแป้ง
ครับ
คนโบราณก็ฝนกับหินหรือผลฝนกับไอไอไอฟารามี
อ่าครับ
ที่ที่มันมีผิวหยาบเพื่อเอาแป้งนั้นออกมาแล้วก็ผสมน้ำมะนาวนะทาปากแผลและส่วนหนึ่งก็ผสมกับน้ำสะอาดให้คนที่ถูกงูเห่ากัดนะหรืองูพิษกัดดื่มเพื่อล้างพิษที่มันไปในกระแสเลือดแล้วอันนี้ช่วยชีวิตคนมามากต่อมากนะครับแล้วอันนี้แรงที่สุดและต่อมาก็มาแรงเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายใช้นิดๆหน่อยๆมาความสวยความงามซึ่งเป็นกิเลสเบื้องต้นของมนุษย์ใครก็อยากสวยอยากหล่อ
อืม ผมว่าตอนนี้เป็นกิเลสเบื้องหนาของมนุษย์เลยนะ
ครับคนโบราณเขียนกับ
ครับ
รักษาฝ้า
อ่า
แต่ใช้เง่าเห็นไหมคนโบราณฉลาดนะครับว่าทำไมไม่ใช้รากรากสะสมตัวยาที่รุนแรงทาไปเนี่ย
แรงเกินไป
หน้ามันจะลอกเร็วกว่าปกติ
จะแรงเกินไป
แรงเกินไปให้ใช้เง่า
อ่า
มาฝนกับวัตถุที่มีผิวหยาบแล้วก็ใช้น้ำสาวข้าวเห็นไหมน้ำสาวข้าวมันมีแป้งผสมอ่านี่ภูมิปัญญาที่สุดยอดมาก
แป้งอ่าครับ คราวนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่า สิ่งนั้นเนี่ยคือยา ดีที่สุดก็คือฝนใช้จากรากเลย
ใช่ครับ
แต่ในในยุคของปัจจุบันแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีวิธีของการที่จะสกัดตัวยาคือตัวฤทธิ์ยาที่มันอยู่ในรากเนี้ย
ครับ
ซึ่งอาจารย์ได้ศึกษามาว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสกัดให้ตัวตัวตัวฤทธิ์ยาจากรากนางแฟง
ครับ
ออกมาเพื่อที่จะใช้ผลิตเป็นเป็นสมุนไพรในการรักษาชนิดต่างๆมันมีวิธีการยังไงครับอาจารย์
ครับเออจริงๆชาวตะวันตกเขาก็มาเอาตัวนี้ไปแล้วนะที่มหาลัยฮาวายไปค้นประวัติดูฮะสิบกว่าปีแล้วเขาก็รู้ว่ารากชนิดนี้มีสารต่างๆเช่นสสารสโคโปเลตินเรดิโอไซด์ซึ่งมันลดการอักเสบสร้างเซลล์ผิวแยกเซลล์ผิวเขาก็เอาไปเพื่อไปวิเคราะห์แยก
อืม ครับ ครับ
สกัดออกมาเพื่อใช้ง่ายขึ้นแทนที่จะใช้ผงดิบๆปรากฏว่าผลงานวิจัยสอดคล้องกับทางนิสิตปริญญาโทที่ผมไปพบในในมหาลัยจุฬา
อืม ครับ ครับ
มีเอกสารนะครับว่าเขาก็ทำงานวิจัยด้านนี้เอานางแซงเนี่ยไปสกัดสกัดก็มีสองอย่างโดยใช้แอลกอฮอล์สกัดเพื่อดึงฤทธิ์ยาออกมา
ครับ
แต่นี่ผลออกมาเนี่ยมันได้ฤทธิ์ยาจากสกัดโดยแอลกอฮอล์เนี่ยได้แค่มา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
น้อยมาก
ครับ
ครับ
สกัดโดยน้ำบริสุทธิ์ได้มาแค่
อืม
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็สำคัญคือนางแซงเนี่ยเขาจะไม่ถูกกับเคมีเลย
ไม่ชอบเคมีด้วย
ไม่ถูกเลยถ้าเจอเนี่ยโครงสร้างของธรรมชาติที่เขาสร้างไว้เนี่ยผมเข้าใจว่าโมเลกุลของธาตุต่างๆที่อยู่ในนางแซงเขาไปจับโมเลกุลของสารเคมีอะ
ไม่ได้
ฮะแล้วมันทำอะไรกันไม่ได้เลย
อืม
ฤทธิ์ถูกทำลายกันหมดข้อดีฮะพอสารเคมีที่อยู่ในร่างกายนางแซงเข้าไปก็จะผลักสารเคมีออกมา
อ่าเพราะฉะนั้นเรา ตีความหมายง่ายๆว่าฤทธิ์หรือว่าสรรพคุณหลักของนางแซงเลยคือการ
ขับสารสารเคมี
แอนตี้ สารพิษ สารเคมีทั้งหลายสารพิษทั้งหลาย
ครับย่อยสลายไขมันที่อุดตัน
อ่า
ครับ
แล้วปัจจุบันอาจารย์มีการนำ เจ้ารากนางแซงนี้ มา มาสกัดหรือว่ามาทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างครับ
เราต้องเอามาใช้คือสกัดไปไม่ได้แล้วใช้สารที่อยู่ในของเขานะต้องเอาใช้แบบผง
อืม
ใช้ผงเดิมๆของเขาคือใช้สภาพเดิมๆของเขาเลย
สภาพเดิมๆอ่าผมขออนุญาตหยิบเลยแล้วกัน
ครับ อันนี้คือผงที่ เราบดมาจากราก
ขออนุญาตครับ
อ่าครับเชิญเลยครับ
อืมกลิ่นเหมือนสมุนไพร อ่ะก็สมุนไพรที่เป็นเป็นรากไม้เป็น
ครับ ถ้าทำใหม่ๆขุดใหม่ๆดมอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ฉุนมาก
อ่าเส้นเลือดในโพรงจมูก
โอ
แตกครับ
้
จมูกจะแห้งจมูกจะแสบ นะ แล้วเลือดก็จะไหลซึมๆออกมา
โหความรุนแรงคือของฤทธิ์ยานี้
ของ ของฤทธิ์ยาเขาครับ ทำไมต้องอธิบายฮะแบบนี้ทำลายหรือเปล่าไม่ใช่เพราะในโพรงจมูกเราเนี่ยมีการหายใจเอาสิ่งแวดล้อมมลภาวะ พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า และอะไรพวก สองจุดห้า เนี่ยนะ หรือว่าสารเคมีท่องควันพิษอะไรเนี่ย มันก็จะไปเกาะอยู่ผนังจมูกเรา
ครับ
เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะไป ล้างเอาออกมา
อืม
มันก็เลยมีผลระคายเคืองทำให้เส้นเลือดฝอยต่างๆมันก็ เกิดระคายเคือง อันตรายไหมไม่ครับแค่เป็นอยู่สักสิบชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะหายไปตามปกติถ้าโดนเยอะหน่อยก็สักสองสามวันฮะ
เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่อาจารย์พูดมาก็อย่างที่ได้ได้พูดต้นๆนะครับว่าเรื่องของสมุนไพร รู้สรรพคุณอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องรู้วิธีใช้ให้ถูกต้องถูกวิธีไม่ใช่ว่านำพอได้ความรู้ปุ๊บอุ๊ย ตัวนี้รากนางแฟงอาจารย์บอกว่าดีไปฝนแล้วกินเลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ความรู้สักนิดนึงนะครับว่า
ไม่ได้ครับ ครับ
ก่อนจะใช้ศึกษาและต้องได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากผู้ที่มีความรู้โดยตรงด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ อ่าสำหรับคนที่อยากเรียนรู้แล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองถ้าไปเอานางแซงนะรู้จักนางแซงเอามาแล้วถ้าเจอปัญหาอย่างที่ผมบอกแนะนำครับใช้นางคำเป็นตัวถอน
อ้าวมีตัวถอนนางแซงด้วยเอ้า
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ผมก็เห็นอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้อ๋ออันนี้คือนางคำ
ครับ อ่าโทษอันนี้นางคำนางคำเป็นพญาว่านเขาสามารถทำลายฤทธิ์ ยา ต่างๆที่สมุนไพรต่างๆนะ
อื ม เรียกว่าเป็นเป็นอีกขั้วหนึ่ง
ให้ ครับเพื่อลดลดแรง
ลดแรงของของฤทธิ์นางแฟงใช้นางคำ
ครับ ใช่ครับจะมีหอมเย็นๆในนี้เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยซึ่งเเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพราะอันนี้ร้อนอันนี้มันเย็น
อ่า หอม ตอนแรกเข้าใจว่าขมิ้นอ๋อเป็นนางคำ
เอามามาครับสีเหมือนกันเลยครับแล้วก็คนก็รู้จักจริงๆน้อยมากเลยเรื่องนางคำ
อืม
นางคำก็มีประวัติครับ
นางคำก็มีประวัติ
ครับ
อ๋อมีการปลูก
มันเป็นหัวครับ
เป็นหัว
เป็นหัวหัวหัวกลมๆคล้ายหัวเผือกแต่ก็จะมีกิ่งคล้ายหัวขิงแตกออกมาด้วย
อ๋อ แล้วสรรพคุณโดยตรงของนางคำอะครับ
เป็นพญาว่านเป็นว่านมหาเสน่ห์เป็นว่านป้องกันขุนใส
อ๋อ
ฮะคนโบราณนิยมมาปลูกไว้หน้าบ้าน
แล้วแล้วฤทธิ์ทางยาในการรักษา
โอ้ดีมากเลยครับแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาเอาไปเข้ายาเป็นเป็นยาที่ทำลายเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อ
นะแต่แผนไทยเนี่ยใช้เรื่องประทินผิว
ประทินผิวพอกผิว
คน คนโบราณเนี่ยเอามา มาร์กหน้าพอกหน้าด้วยน้ำผึ้งผสมน้ำทำให้ผิวนั้นแข็งแรงดูอ่อนกว่าวัยใช้บ่อยๆนี่น่าจะใสปิ้งเลย
อืม แล้วก็ถ้าพูดถึงล่าสุดของที่สุดบนโลกใบนี้เลยก็คือเรื่องของโควิด
ครับ
และก็ปรากฏผลวิจัยการนำไปทดลองใช้และประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นยอดเยี่ยมมากก็คือตัวนี้ ฟ้าทลายโจรขายดีจนหมดตลาดประเทศไทยไปอยู่พักหนึ่งหาซื้อไม่ได้
ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นของคนไทยเรียก rare item ของหายากต้องไปนั่ง
ครับ
โอ้สั่งซื้อสั่งอะไรมา
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วฟ้าทลายโจรมีอยู่คู่บ้านคู่เรือนคู่เมืองไทยมาอย่างยาวนานมากอาจารย์
ครับ และเป็นไม้อยู่ข้างรั้วบ้านด้วยครับ
ครับ
ลองได้ขึ้นแล้วไม่มีสูญพันธุ์ครับ
อืม
นะเขาจะขึ้นอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
นี่ฟ้าทลายโจร
ครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นยาซึ่งโดดเด่นมากแล้วก็ความโชคดีนะฟ้าทลายโจรที่ขึ้นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจากการสำรวจแล้วก็มีงานยืนยันทางด้านวิชาการที่ผมเห็นผ่านตามาจะมีตัวยาสูงที่สุดในภูมิภาคนี้ทั้งหมดประเทศจีนก็มีขึ้นเยอะครับแต่เอาไป ถอดเอาตัวยาแล้วเนี่ยของเรามากกว่าเขา สองเปอร์เซ็นต์ ของจีนจะมีอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเราจะมี
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะ แล้ว ฟ้าทลายโจรเนี่ย เราต้องรู้ครับว่าช่วงไหนที่เขามีการสะสมตัวยาไว้มากที่สุดในช่วงที่เราจะเก็บมาใช้ประโยชน์บางคนไม่เข้าใจผมเห็นแล้วก็
อืม
อยากจะบอกไว้เลยนะฮะบางคนเก็บยอดเก็บอะไรไม่ไม่ได้เรื่องครับแต่นี่ทางตำราแพทย์แผนไทยเขาก็บอกว่าใช้ทั้งห้าก็ยังเป็นบางชนิดแต่ฟ้าทลายโจรเนี่ยเขาจะมีการสะสมตัวยาไว้ที่ใบครับแล้วช่วงที่มีใบที่มียามากที่สุดคือช่วงที่เขาต้นเขาเจริญเติบโตพร้อมที่จะรอการขยายพันธุ์คือเริ่มออกดอกทั้งต้น
ครับ อืม
แล้วบานไปครึ่งต้นช่วงนั้นจะมีการสะสมตัวยาไว้ในใบเหมือนกับสะสมเสบียงอาหารไว้ในโรงครัวเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเก็บใบที่ไม่อ่อนไม่แก่เอามาใช้ประโยชน์เลยครับ
ครับ
นั่นเป็นช่วงที่มีการสะสมตัวยาไว้มากที่สุดครับแล้วคนโบราณเนี่ยเด็กป่วยเป็นตัวร้อนไม่มีครับพาราอะไรก็ไม่มีครับ โบราณก็พ่อแม่ก็ไปเก็บใบฟ้าทลายโจรมา ไม่ต้องรอออกออกดอกอะไรมันเพราะว่าฤดูกาลไม่เหมือนกันโรคป่วยก็ไม่ได้ไปไปไปป่วยตอนออกดอกนะก็เก็บใบที่ไม่อ่อนไม่แก่มานะมาล้างมาตำ
ครับ อืม
แล้วก็ไปละลายน้ำมาทาตัว ไข้ตัวร้อนเย็นเลย นี่คนโบราณใช้อย่างนี้มายังใช้ได้อีกเยอะแยะเลยครับเรื่องของฟ้าทลายโจรที่เรารู้ว่ามีงานวิจัยมากมายเลยครับแม้แต่มะเร็งปากมดลูกก็ป้องกันได้นี่อันนี้มีงานวิจัยของมหาลัยขอนแก่นที่ผมเคยเห็นมา
อ๋อ อ๋อ ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วสมุนไพรไทยนี่คุยผมว่าสองวันยังไม่จบ เพราะว่ามันเยอะมาก
ไม่หมดครับ
เพราะฉะนั้นเอายกตัวอย่างที่ที่อาจารย์มีความรู้ให้ข้อมูล
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของที่อยู่ใกล้ตัวแล้วเราเห็น
ในชีวิตประจำวันครับ
บ่อยๆใน และยังมีอีกมากมายที่ต้องบอกว่าสมุนไพรไทยต้นไม้บางทีที่มันขึ้นรกอยู่หน้าบ้าน หากไปศึกษาดีๆบางทีก็คือสมุนไพรด้วยเช่นเดียวกัน
หญ้าปากควายรู้จักไหมเก๊ก
หญ้าปากควาย
อ่าอันนี้ก็เป็นยานะฮะ
ที่ขึ้น
ของผมเอามาทำตอนที่โควิดเขาเขาระบาดมากเลย ฟ้าทะลายโจรไม่ควรใช้เชิงเดียว
ครับ
นะมันเป็นฤทธิ์เย็นมาก
อ่า
ก็เอาหญ้าปากควายเนี่ยในตำราเขาก็จะมาเสริมฤทธิ์ถอนฤทธิ์กัน
อืม
เห็นไหมเพราะนั้นเมื่อกี้ที่เสริมว่าหญ้าแม้แต่หญ้าที่เราเรียกว่าหญ้าปากควายก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะมาเสริมฤทธิ์ถอนฤทธิ์กับ
ครับ อืม
ฟ้าทะลายโจรทำให้
อ่า
ฤทธิ์ทำลายหรือว่าทำให้ฤทธิ์ที่ไม่ร่างกายไม่ต้องการเนี่ยลดน้อยลงได้ครับ
อืมอ่า สมมติอันนี้ อันนี้ผมถามเล่นๆว่า ด้วยอากาศที่ร้อนแบบนี้ ด้วยสภาพอากาศแล้ว ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์เย็น สมมุติว่าเราทานให้เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ทำให้ร่างกายเรามีความเย็นขึ้นเนี่ย อันนี้สามารถใช้ทำได้ไหม
ทานทานได้แต่มีข้อจำกัดนะครับควรจะใช้ภายนอกเดี๋ยวไอ้เรื่องเรื่องเรื่องการที่จะดูแลร่างกายมันดูแลได้ทั้งสองทางนะฮะ
อืม อ่า ภายในและภายนอก
ภายในและภายนอกภายในก็ทานแต่ทานเนี่ยมันจะผ่านระบบการย่อยการอะไรแต่แยกส่วนแล้วมันก็พอจะไปถึงจุดปลายเหตุมันช้าน้อย
อื
แต่ถ้าเผื่อว่าทาภายนอกเนี่ยมันเห็นผลไว
ม แล้วเรื่องของการ การใช้สมุนไพรเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ เรียกว่าภาครัฐเนี่ยตอนนี้เขากำลังผลักดันอาจารย์ผลักดันสมุนไพร อีกเรื่องหนึ่งที่รัฐผลักดันด้วยเช่นเดียวกัน ผลักดันการมีบุตรการมีลูก
ครับ
แต่ว่าก็ เดี๋ยวนี้คนอยากมีไม่ได้มี คนไม่อยากมีดันมี แล้วก็หาวิธีกันเหลือเกินอาจารย์ว่าทำยังไงอยากจะมีลูกต้องไปหาโอ้โหทั้งไปนับก่อนแล้วหาหมอก็แล้ว สมุนไพรไทยอาจารย์มีมีสมุนไพรตัวไหนที่จะสามารถช่วยทั้ง สุภาพสตรีสุภาพบุรุษที่อาจจะมีลูกยากด้วยสภาพร่างกาย
ครับ
อยู่แล้วเนี่ยมีสมุนไพรตัวไหนที่แนะนำได้บ้างไหมครับ
ครับต้นเหตุของการที่มีบุตรยาก ก็เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของร่างกายหรือทางแพทย์แผนไทยเรียกว่าธาตุไม่สมบูรณ์ นะก็ไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้
อืม อืม
แต่นี้คนโบราณเขาก็มีสูตรเหล่านี้อยู่แล้ว
โอ้มีตั้งแต่โบราณเลย
นะ มีการเติมเติมเติมธาตุปรับธาตุให้เกิดการสมบูรณ์แล้วก็จะไข่จะสมบูรณ์สเปิร์มจะแข็งแรงอะไรอย่างนี้
อ่า
เรื่องตัวนี้ก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่ ในปัจจุบันเราทานอาหารไม่ครบการดูแลสุขภาพไม่แข็งแรง
อืม
มันจึงทำให้ไปกระตุ้นยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้
อืม
แต่คนโบราณมีครับเรื่องไม่ใช่ยากไปบำรุงธาตุ เป็นไฟโตเอสโตรเจนเป็นเติมฮอร์โมนให้กับเพศหญิงที่สำหรับมดลูกคว่ำมีปัญหาพวกนี้เราพิสูจน์หมดแล้วให้เขาทานให้เขาดื่มเนี่ยไอตัวสมุนไพรเนี่ยตัวเอกเลยก็คือรากสามสิบหรือสาวน้อยร้อยผัวอะไรพวกนี้
อ่าร่างสามสิบสามน้อยร้อยผัว
นะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นตัวที่ สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นจากธรรมชาติเรียกไฟโตเอสโตรเจนเอามาให้ผู้หญิงดื่มนะก็จะมีผล
อืม อืม
แล้วไฟโตเอสโตรเจนสามารถที่จะรักษาฝ้าเลือดให้ด้วยนะครับอันนี้เอาไปใช้นะครับ
โอ้
แต่ว่าคนที่จะนำมาใช้ต้องมีความรู้นะอันนี้ก็เรื่องของผู้หญิง
อืม
ส่วนผู้ชายก็ต้องไปเติมนะเติมให้แข็งแรงก็คือเติมฮอร์โมนของเพศชายซึ่งมันก็จะมีอีกหลายตัวเลยนะโดไม่รู้ล้มอะไรนะพวกนี้
อืม อ๋อ ที่ตามสมมติเราเคยได้ได้เห็นซุ้มยาดองที่แบบมี
ใช่ครับ
ช้างกระทืบโลง
อ่าครับครับ
โดไม่รู้ล้มแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เอาเวลาวิธีการผลิตผมไม่ทราบเพียงแต่ว่าในความเป็นจริงคือมันมีสิ่งเหล่านี้จริง
ครับครับ มันมีเหล่านี้ครับ ก็เคยทำธุรกิจให้ทำเงินให้มหาศาลของประเทศมาเลเซีย ช่วงหนึ่งกาแฟผสมปลาไหลเผือก
ๆครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ใส่มานิดหน่อย แต่ปลาไหลเผือกมันเป็นฤทธิ์ร้อนมากนะฮะผมก็เคยเอามาทำอยู่
อืม
ผสมน้ำผึ้งดอง โดนไม่ได้เลยนะครับ มันมันมันบำรุงแรงมาก
อืม เพราะว่า เพราะว่าในในปัจจุบันเท่าที่ผมได้เห็นเองแล้วกัน <laughs> ก็คืออาจจะมีได้ยินเราจะได้ยินอเมริกาชายดำ
ครับ
มีถั่งเช่า
อ่าฮะ
ที่ที่ที่เป็นเป็นสมุนไพรหลักๆที่แบบว่าจะช่วยแต่ว่าเขาบอกว่าอันนั้นไม่ได้ช่วยในเรื่องของการมีบุตรคือเป็นเป็นช่วยในเรื่องของการอ่าเพิ่มเพิ่มความแข็งแรง
ครับ ครับ
ของของเพศชาย
ตัวนั้นคือต้นเหตุไงฮะ มันต้องอาศัยต้นเหตุก่อนถูกไหมครับ
อืม อ่า
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าความสมบูรณ์ของร่างกายเป็นอย่างไร
ครับ
นะคงต้องอาศัยแผนปัจจุบันเข้าช่วยด้วยในการที่จะไปตรวจเช็คว่าเชื้อมากน้อยแค่ไหนอะไรอะไรมันก็มีความละเอียดอ่อนแต่ถ้าหากว่าไปในแผนปัจจุบันอย่างเดียวเคมีไม่สามารถกระตุ้นให้ได้
อืม อืม อืม
ร่างกายคนเราโดยธรรมชาติไม่รับสารเคมีแต่ถูกบังคับ
อันนั้นเป็นเรื่องของการมีบุตร
ครับ
วาระแห่งชาติกลับมาอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าวาระแห่งประเทศวาระแห่งโลกก็คือความสวยความงามอาจารย์
ครับ
แน่นอนว่าทุกวันนี้ทำทุกอย่างเลยหมอเกาหลงเกาหลีฉีดเซรั่มทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายแล้วงานวิจัยไม่เคยหลอกเราว่าสมุนไพรไทยก็มีฤทธิ์ในการที่จะช่วยในการบำรุงสร้างความแข็งแรงให้กับชั้นผิวเราด้วย
ผมเรียนถามอย่างนี้เคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ไหมฮะหน้าตาจะสวยใสกว่าคนปัจจุบันจริงไหมอายุเมื่อเทียบกับเอาสมมุติเจ็ดสิบเท่ากันหรือหกสิบเท่ากันคนปัจจุบันน่าจะเหี่ยวกว่าคนโบราณที่อายุแปดสิบ
อืม ครับ
อะไรครับเพราะเขาใช้สารเคมีจนทำลายให้เซลล์นั้นนะเมื่อถึงอายุหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถฟื้นฟูได้ไอ้ที่เคยเต่งตึงมันเหี่ยวมากกว่าเดิมแต่คนโบราณไม่เคยใช้สารเคมีใช้ธรรมชาติบำรุงอายุ
อืม อ๋อ
เจ็ดสิบ แปดสิบ หน้ายังต้องต้องอยู่เลย
อา
ใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติที่คนโบราณเขามีมาอยู่แล้วนะการใช้เรื่องความงามนางแซงนี่เป็นตัวหนึ่งที่คนโบราณใช้มามีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า
อืม
นางพญาหน้าขาว
นางพญานาคขาว
สาวสองพัน ปี ถ้าไม่จริงชื่อนี้คงไม่เคยปรากฏอยู่ในตำราใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คนเอามาใช้ไม่เป็นไม่ถูกขั้นตอน
อืมอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
ตัว สกัด อ่า ตัวสมุนไพรที่บดออกมาตรงนั้นเนี่ย
ทั้งหมดใช้แบบดิบๆ
สามารถใช้แบบดิบๆ และสามารถละลายน้ำได้ด้วย
ซึมเข้าผิวได้ด้วย
ซึมเข้าผิวหนังของเรา เพราะฉะนั้นพูดแล้วไม่เห็นภาพอาจารย์ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกันครับ
ครับ
เอาสาว สองพัน ปีก่อนเลยได้ครับ
<laughs> ได้เลยครับสาว สองพัน ปีก็คือก้อนนี้ครับจุ่มไปน้ำผมแนะนำนิดนึงครับเขาไม่ถูกกับสารเคมีเพราะฉะนั้นน้ำที่จะใช้เนี่ยน้ำควรจะเป็นน้ำสะอาดที่สุดเท่าที่จะหาได้ในท้องตลาดหาง่ายก็คือน้ำ
อ่า
อาร์ โอ
น้ำ อาร์ โอ
น้ำ อาร์ โอ เนี่ยดูจากร้านที่ขายน้ำทั่วๆไปข้างขวดเขาจะเขียนว่าขบวนการผลิตเนี่ยผลิตโดยระบบ อาร์ โอ หรือ Reverse Osmosis คือมีการกรองสองชั้นขึ้นไป
อ่า อื
นะฮะแล้วจะได้น้ำที่สะอาดไม่มีสิ่งเจือปนอ่ะลองจุ่มดู
ม เดี๋ยวผมขออนุญาตจุ่ม
จุ่มไปทั้งก้อนเลยครับจุ่มไปทั้งก้อนเลย
อ่าจุ่มทั้งก้อนเลย
อ่าครับแล้วก็ยกขึ้นมาครับ แล้วก็สองมือถูเข้าหากัน ครับถูไปเรื่อยๆครับถูเหมือนเราฟอกตัวนะครับ
อ๋อ
ถูถูไม่ต้องเกรงใจถูแรงๆไปเลยครับเพื่อให้เกิดฟองเกิดเป็นครีม ถูไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห
สองมือ
ฟองละเอียดมาก
ครับถูไปเรื่อยๆครับ สองมือฝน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 ไปเลยครับจะได้เร็วอ่าครับฝนไปครับ จะเห็นว่าเกิดฟองก่อนแล้วขณะนี้เริ่มเป็นครีมอ้าวพอแล้วครับเอาวางไว้ก่อนนะครับวางข้างนอกก็ได้ครับวางข้างนอกครับแล้วลองทาที่ผิวเอาข้างเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะให้เทียบว่าจะเห็นความขาวนี่เลยฮะมาถึงแขนเลย
โอ้มันถึงแขนเลย
อ่าข้างนู้นยังไม่ต้องทาขอทิชชู่หน่อยครับ ซึมไหมครับ
อืม
อ่าอ่า
โอ้หายไปเลย
ครับ อ่าแค่นั้นพอฮะ ซึมไหมครับ
โอ้ ซึมเร็วมากด้วยครับไม่ใช่ซึมธรรมดา
ลองทำความสะอาดเอาทิชชู่เช็ดออกก่อนครับ ที่ติดในมือเดี๋ยวมันก็ซึมหมดฮะเช็ดเอาแห้งๆออกไปเอาไม่ต้องเช็ดนี่ฮะเช็ดที่มือเช็ดที่มือเราอ่าที่เลอะๆเอาออกก่อนครับเพื่อเดี๋ยวจะได้พิสูจน์ก้อนอื่นต่อก็ได้ว่าทุกสูตรเนี่ยมันสามารถซึมเห็นไหมมันเกิดเป็นฟองละเอียดมากเลย
อ๋อเช็ดที่มือ
ครับ ตัวนี้จะซึมซึมเข้าไปเพราะว่าเรามีส่วนผสมแค่น้ำมันมะพร้าวไขสกัดจากเม็ดปาล์มแล้วก็ใส่ส่วนผสมของตัวผงนางแซงเข้าไปนะผงนางแซงเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราจะต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว
อืม อ้าวซึมหายไปแล้ว
สภาพผิวไม่เท่ากันอลองเอาสองแขนเทียบกันดูครับ
อ้าว ของแท้อ้าวทันทีนะครับเนี่ย
เราต้องอธิบายนะครับว่ามันไม่ใช่ไปขัดกัดสีผิวให้เปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ไอ้ตัวนี้มันซึมเข้าไปแล้วพอซึมเข้าไปเนี่ยเซลล์ของเราเนี่ยปกติเนี่ยอะไรที่มันมันเหี่ยวมันสีมันจะค้ำ
ครับ อ่า
อันนี้มันได้น้ำมันมะพร้าวได้สมุนไพรนางแซงเข้าไป
โอ้
นะมันเกิดการทำปฏิกิริยาและทำให้ผิวเซลล์ที่ได้รับความชุ่มชื้นตรงนี้ขาวใสขึ้นมาทันตาเห็น
ครับ อ๋อ ใช้กับใบหน้าได้ด้วย เพราะว่าบางคนบอกว่าสบู่ไม่เหมาะกับการใช้ใบหน้าอันนี้สามารถใช้ได้ด้วย
ทั้งตัวครับ ขออนุญาตตรงนี้เราเรียกแค่สบู่แต่องค์ประกอบไม่ใช่สบู่เลยครับสารประกอบก็ไม่ใช่สบู่แต่ว่าเราทำมาลักษณะรูปร่างของสบู่เรื่องการจดแจ้งจึงจำเป็นต้องใช้คำว่าสบู่
อ๋อ
นะแต่ของเขาจริงๆถ้าให้บอกก็คือว่าเป็นสมุนไพรอัดก้อนมาในรูปสบู่เอ่อมาถึงฟ้าทะลายโจรผมขออนุญาตกราบขอบคุณหน่วยงานราชการของประเทศไทยสักแห่งหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ให้เห็นความสำคัญในการพัฒนาชิ้นนี้ขึ้นมาก็ต้องขอบพระคุณ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
อา
ได้มาหยิบเอาฟ้าทะลายโจรตำรับของเราไปสูตรฟ้าทะลายโจรอันนี้ ไปเป็น premium product ให้ตราสัญลักษณ์พอช และก็ให้ตราโอท็อปซึ่งเราไม่ได้ผ่านจากการคัดดาวมานะแต่ด้วยสรรพคุณที่เขาไปรักษาสิวอักเสบ
อืม
ไปรักษาเกี่ยวกับ ลดการอักเสบของคนที่เป็นสะเก็ดเงิน
อืม
อันนี้ต้องถือว่าต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
พูดมาถึงการเรื่องของการสนับสนุนแล้ว ผมขอมาปิดท้ายสักนิดหนึ่ง เรื่องของสมุนไพรไทยที่ ในส่วนของภาครัฐเอง ล่าสุดก็อย่างที่เราทราบๆกันว่าปัจจุบันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เป็นสิ่งสำคัญที่จะผลักดันทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในประเทศขับใช้คำว่าขับเคลื่อนประเทศไทยเลยก็ว่าได้ด้วยความที่เรามี อัตลักษณ์มีสิ่งที่ อ่า
เป็นหนึ่งเดียวในโลก
อ่าหลายๆสิ่งหลายอย่างรวมไปถึงที่เราคุยกันก็คือสมุนไพร
ครับ
เรื่องนี้อาจารย์มีความเห็นในเรื่องของการผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็น หับหรือว่าเป็นศูนย์กลางสมุนไพรที่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเป็นหับของโลกในเรื่องของสมุนไพรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ผมมีความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าภาครัฐให้ความสนใจความโดดเด่นของสมุนไพรไทย ในภาคที่ปัจจุบันปัจจุบันประชาชนทำอยู่แล้วมีหลายตัวที่ส่งออกเงินกลับเข้าประเทศไทยเป็นหมื่นๆล้านกระชายดำ
อืม
นะ
โอ้
อีกหลายๆตัวครับที่เขาก็ทำอยู่แล้วทางโลกก็ยังต้องการแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยออกมาเป็นตัวเลขที่ที่ที่ภาครัฐจะส่งเสริมโดยตรงผมฝากว่าถ้าทางภาครัฐ มีความเขาเรียกว่าเออเออกล้า
อืม อืม
ส่งเสริมเลยครับผมเชื่อว่าจากที่ผมศึกษามาสี่สิบกว่าปีงานของผมเนี่ยมันไปถึงอเมริกาแล้ว
อ้า
ไปถึง
ว
ประเทศ ออสเตรีย ตอนนี้กำลังนำเข้าสู่ประเทศเยอรมันแต่ที่อเมริกาที่
ครับ
ที่ที่ แอล เอ มีศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่นั่น
อ๋อ
แล้วเป็นสมุนไพรที่ไปในรูปของ แพทย์แผนไทยคือหมอนวด
ครับ
เอาไปใช้แล้วแล้วก็ ทางตะวันตกจะมีปัญหาเรื่องผิวกระ
อืม
วิทยาศาสตร์แก้ไม่ได้ขณะนี้ของเราไปดำเนินการให้แล้ว
โอ้
ขณะนี้จะมีบริษัทแห่งหนึ่งที่มีความรู้ทำด้านสกินแคร์เนี่ยกำลังเก็บข้อมูลส่งมาให้
อืม
ที่อเมริกาครับกำลังทำประวัติผู้ใช้ ว่าเขารักษามาเยอะแยะแล้วทางด้านเคมีของเขาเจริญทางวิทยาการเคมีทำไม่ได้แต่ของเราสมุนไพรไปถึงทำได้แล้วครับ
อืม
อีกไม่นานครับผมจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยให้ดู
และอีกไม่นานครับ ผมคงจะได้มาร่วมพูดคุยกับอาจารย์ถึงเรื่องของความสำเร็จในการที่นำสมุนไพรออกไปยังต่างประเทศนะครับ ไปสร้างชื่อเสียงด้วย แต่ว่าอาจจะต้องเป็นครั้งต่อไป
ครับ
ครั้งนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆ เสียสละเวลา แล้วก็นำผลิตภัณฑ์รวมไปถึงให้ความรู้เรื่องของสมุนไพรที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย ให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมหลายๆคนได้รู้จักมันมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
การจะทำให้สมุนไพรไทย ภูมิปัญญาไทยไปสู่ตลาดโลกได้นั้นนะครับ เราจะต้องรู้จักสร้างมูลค่าให้กับสมุนไพรทั้งในประเทศและก็ภูมิภาค จะต้องเป็นผู้นำด้านการผลิตจำหน่าย และบริการสมุนไพรอย่างครบวงจร เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และดึงรายได้เข้าประเทศ ต่อยอดสู่การเป็นศูนย์กลางของสมุนไพรโลก ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ผมเชื่อว่าเราทำได้ครับ ถ้าคนไทยเห็นคุณค่าของสมุนไพรไทย หมดเวลาลงแล้วล่ะครับสำหรับรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าว กลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้ในสิ่งที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ